สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Yuri's Revenge กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะและในวันนี้เราอยู่กับคุณแอสตันมาตินนะครับ เป็นอิรักสีฟ้านะครับ และคู่ต่อสู้ของของเขาคุณ จี ที เอ นะฮะ เล่นเป็นอิรักสีเขียวนะครับผม อิรักชนอิรักนะครับ Mirror Match นะฮะ ประเภทหนึ่งหนึ่ง จากที่ไม่ได้ เอ่อทำคลิปหนึ่งหนึ่ง มานานนะครับ ตอนนี้ก็ได้เลิกกลับมาทำแล้วนะครับ เพราะว่าผมไปขอเขาเองนะฮะเขาไม่ได้ขอนะฮะอันนี้ ก็ขอบคุณผู้เล่นทั้งสองด้วยนะครับ ที่ช่วยในการผลิตคอนเทนต์นะฮะ เป็นพระคุณอย่างยิ่ง โอเค เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Downhill Rush นะครับผม เป็น map ที่คุณสามารถที่จะซ่อมสะพานเพื่อที่จะ rush ไปหาศัตรูคุณเลย ก็ได้หรือคุณจะอ้อมเอา นะมันก็จะปลอดภัยกว่านะ เพราะถ้าคุณซ่อมสะพาน คุณไปหาศัตรูได้ศัตรูก็มาหาคุณได้เหมือนเดิมนะฮะ เอ้ยได้เช่นกันสิเออพูดผิดขออภัย เพราะฉะนั้นต้อง เลือกดีๆนะ แต่ส่วนใหญ่ผู้เล่นที่เล่นแบบนี้เขาก็ไม่ค่อยซ่อมสะพานกันหรอกครับ ในช่วงต้นเกมนะอาจจะเป็นแบบกลางเกมหรือว่าท้ายเกมนะ รู้แต่ว่า ส่วนใหญ่ก็จะอ้อมเอานะ อย่างที่บอก โอเคในบ้านมีหมาอยู่ตัวหนึ่งเอ้ยมีคนอยู่ตัวหนึ่งโอ้ยพูดผิด <laughs> มีคนอยู่ในบ้านที่ยิงหมาเออ ใช่ใช่ใช่ถูกแล้ว ตอนนี้สี เขียวก็มีโรงรถสีฟ้าก็มีโรงรถแล้วสีสีฟ้าทำไมไปสร้างโรงเก็บแร่ไกลจังฮะ อ๋อมันแบบสร้างเอาโรงเก็บแร่เฉยๆ จริงๆน่าจะมาสร้างแถวนี้นะ หรือมันสร้างไม่ได้ เออมันมันสร้างไม่ได้นะพื้นที่ไม่พอ รู้สึกว่าโรงเก็บแร่นี้จะเป็นแบบขนาดสามคูณสี่ใช่ไหมจำไม่ผิดแต่ว่าตรงนี้มันมีแค่สองนะเนี่ย พอสร้างได้แค่โรงไฟฟ้านะ รถถังมาหรือยังครับยูนิตต่อสู้ยังไม่มานะครับแล้วตรงนี้ สีฟ้าเอาทหารมายัดกระต๊อบไว้นะสีฟ้าหรือสีเขียวเนี่ย น่าจะเป็นสีฟ้านะเออแต่ว่าตรงเนี้ยสีเขียว เออใช่ มันจะดูยากหน่อยนะ คือฟ้ากับเขียวเนี่ยมันเหมือนกันมากเลยนะครับเนี่ยแล้วถ้าแบบ ไอตัวแสดงสีมันเล็กขนาดกระต๊อบเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยมันก็จะดูยากไปอีกนะ หมาก็เช่นกันนะครับแมงมุมก็ด้วยเนี่ยโอ้โหสองตัวนี้นี่คือยิ่งดูสียาก เลยนะ โอเค Battle Lab มาแล้ว โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของฝั่งสีฟ้านะครับ สีเขียวยังไงครับ สีเขียว อย่างที่บอกนะฮะ เกมนี้เป็น หนึ่งหนึ่งนะครับ ไม่มีเพื่อนช่วยนะครับ คุณต้องช่วยตัวเองนะฮะ เฮ้ย คีรอฟสีฟ้ามาแล้ว การรัช ในขณะเดียวกันสีเขียวสร้าง วี สาม มายิงโรงไฟฟ้านะฮะ อ๋อ ป้อมสอยต้องมาแล้วมั้งเนี่ย ผมว่า อือ ต้องสามลูกนะครับ สองลูกมันไม่พอ อ่า ยุบทิ้งแล้วเรียบร้อย ไม่ปล่อยให้พัง มีการเขียนเอา วี สาม มาไว้ จะมาบุกหน้าบ้านด้วย แล้วก็โดนเก็บไปก่อนนะครับ สีฟ้า เอ้ย สีเขียวก็ต้องมาสฟลักแทร็กมาสอยนะ เรียบร้อย อย่างน้อยก็ได้โรงทหารไปนะฮะ แต่ถ้าได้โรงรถไปด้วยเนี่ยก็จะดีนะฮะ แต่ก็ถือว่าดีอยู่นะที่สีเขียวสร้างโรงรถไว้ตรงนี้นะ เพราะถ้าเขาสร้างไว้ตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยโดนคีรอฟแน่ๆ มาแล้วครับ อือหือ วีสามยิงฐานใหญ่ โอ้โห ยังไงครับสีฟ้า ต้องยุบหนีนะฮะ สร้างโรงรถเสร็จเรียบร้อยยุบฐานหนีลงมาข้างล่าง ตรงไหนฮะ มันก็คงต้องเป็นตรงนี้แหละครับ ถ้าจะกลางนะ มากลางแถวนี้ก็ไม่ได้นะครับ นี่โอ้โห เป็นพื้นที่แบบ พื้นที่เรียบในหายาก สีเขียวส่ง spy plane มาเปิด map นะครับผม แต่สีเขียว อ๋อ สีเขียวมี Battle Lab แล้ว กำลังจะพูดว่าเขายังไม่ลง โอเค แต่เขาก็ลงแล้ว ไอ ซี ตามมา แล้วยังไง แต่ว่า ไอ ซี ของสีฟ้าเนี่ยจะเซตก่อนนะฮะ เพราะว่าเขาสร้างก่อน แต่เขาจะใช้ตอนไหนนะสิ คอปเตอร์สีเขียวมาแล้วฮะ ซ่อมสะพาน สีฟ้าซ่อมสะพาน โอ้โหย สีฟ้านี่คือกะจะเสี่ยงเลยนะฮะ คลุม ไอ ซี ให้กับแมงมุมนะครับ ไหลเข้าไปแล้วฮะ เข้าฟลักเต็มๆเลย แล้วยังไงครับ นี่ก็พัง เออ เอามาเข้า วี สาม ด้วยเรียบร้อย แต่สีเขียวเขามีกองทัพไรโน่อันน่าเกรงขามอยู่ข้างล่าง ไหลขึ้นมาหาฐานสีฟ้าแล้วครับ แล้วสีฟ้าก็สีฟ้าบุกเข้าสีเขียวก่อนนะจังหวะนี้ แลกฐานกันนะครับ จังหวะวัดใจนะครับ แต่อย่าลืม อ้าว อ๋อ ไอ ซี สีเขียวไปแล้ว นะครับ มีอาการกระตุกเล็กน้อย สีเขียวต้องสร้างแมงมุมขึ้นมากันบ้านนะฮะ จะทันไหมครับผม สีเขียวฐานใหญ่ไม่อยู่แล้วนะฮะ สีเขียว ผมไม่เห็นนะ ของคุณ จี ที เอ นะครับ แอสตันมาติน ฐานนี้ก็ ย่ำแย่เหมือนกันยอมแลกนะฮะ ยอมออกแมงมุมมาเคลียร์นะ อู้ได้สามบังหนึ่งคัน เรียบร้อยครับ แอสตันมาติน กำลังรบสุดยอดมาก เรียบร้อย เช่นกัน อือหือ สีเขียวไม่เหลือแล้ว โอ้โห จี ที เอ สีเขียวต้องยอมแพ้ไปนะ ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณแอสตันมาตินฝั่งสีฟ้านะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ